สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีภาพความน่ารักในงานแฟนมิทติ้งของแม่นางสิริพรอำไพพงษ์และความประทับใจในงานนี้นะครับ โดยน้องแอ้มได้ร้องเพลง คู่กับแม่นางสิริพรเป็นครั้งแรก น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และในงานนี้ความน่ารักของสาวบ้านแกรมมี่ จะมีอยู่คลิปหนึ่งหลังจากที่งานเสร็จนะครับ โดยในคลิปได้ถามว่าใครแสบสุด และทุกคนได้ชี้ไปที่น้องแอ้ม พร้อมกับทำท่าประจำพร้อมกันไปชมคลิปกันเลยนะครับ
ครับเฮ้ยบังใครหรือเปล่า
กลับบ้านกันจ้า
กลับบ้านจ้า เสร็จแล้วจ้า
ใครแสบสุด ยกมือ
นี่
ยกเถอะ ยกเถอะนะ
ไหนท่าประจำไหนท่าประจำโอ้โห my god
ไม่น่ารัก
สรุปติดเชื้อกันหมดแล้วหนึ่งสองสาม
สุดยอด
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ทำกันหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
และนี่แหละครับ คือภาพแห่งความประทับใจในงานของแม่นางสิริพรที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และงานต่อไปในงานของน้องแอ้มชลธิชา ในวันที่ 28 มีนาคมนี้นะครับ ในงานแฟนมิทติ้งแอ้มชลธิชาห่วมผ้าเข่า
ไหนท่าประจำไหนท่าประจำ
ที่บ้านคันสูงอำเภอชานุมานนะครับ
สุดยอด
สวัสดีครับ